主殿、
มาต่อกันนะผมที่
外出お疲れ様でした。
เรือซาโอะนะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็
敵艦を捕捉したわ。
อยู่ในห้องที่มี tier แปดถึง tier สิบนะครับผม
早く終わらせて新作のお菓子の試食をしましょう。
รอให้เครื่องบิน spot เปิดให้ครับ อ่ามีคนเล็งยิงมาเพิ่งเห็นเมื่อกี้ก็คืออิซึโมะนะครับผมดูไว้ก่อนนะ ระยะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่จุดเก้า นี่ก็ยังไม่เอาแล้วนะไล่เก็บเครื่องบินไป แล้วก็ เล็งมาที่เคเบิลนะครับผม เล็งยากนิดนึงนะ เร็วขนาดนั้น ห้าสิบ น็อต ดูครับผม
敵戦艦を発見したわ。
มุมเลี้ยวนี้
敵巡洋艦を発見したわ。
ดีครับผม ดีเคสยิงไปโดนท้ายๆไม่เข้าหรือเปล่า
敵戦艦を発見したわ。敵空母を発見したわ。
ดมนะผมรอดูว่าผมจะเลี้ยวไหมจะเลี้ยวไหม ถ้ามันขับตรงซ้ำครับผม
早く終わらせて新作のお菓子の試食をしましょう。
โดนไม่โดนไม่รู้โดนไหม ไม่โดนนะผมถ้าเผื่ออีกนิดนึงน่าจะโดน และมีคนยิงไปยังไม่โดนนะผม แต่เลี้ยวมาปรับหัวนิดนึงเราก็ปรับตามครับผมยิงไปแล้ว และได้หนึ่งลูกเท่านั้นนะผม เอ้า ไฮเตะเราโดนเรืออู
戦艦、目標に攻撃を集中するわよ。
สองห้าศูนย์หนึ่ง จัดการไปเรียบร้อย มือเหรอไม่เป็นไรครับผมเราเก็บเคเบิลแปดลูก เจ็ดพันสองร้อย ครับผม และ secondary ตอนนี้ออนไลน์มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเปิด hydro เพื่อเช็คครับ
警戒レーダーを使用するわ。
เลี้ยวใส่เลย เลี้ยวใส่เลยครับผม
主殿、
และซ้ำไปเป็นที่เรียบร้อยเก็บมาครับผมเคเบิลหนึ่งลำนะ
お守りします。左舷から魚雷が接近中よ。
ก็เจอต่อทั้งหมด
敵駆逐艦を撃沈したわ。
สอง สองช็อตนะ
前方に魚雷を確認。
อ่ามีปัญหาเล่นไปครับผมแล้วก็เข้าช่องกลาง
戦艦、目標に攻撃を集中するわよ。
อ่าเมื่อกี้ไฮยาเตะเราตายตรงนี้นะครับข้างหน้าเราเลยครับ เดี๋ยวอูอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
火災発生。
โอ้ฝั่งนั้นดิจิดิวยิงแปะไฟมา
直ちに消火を。
แล้วก็ยังมี
対応完了したわよ。
อ่าดิมิทรีอีกอือ
敵巡洋艦を発見したわ。
ยิงไฟยิง เอช อี ไปแปะไฟบ้างครับไม่โดนครับอ่าไม่ติดครับผม เดี๋ยวอูเรายิงไม่โดนนั่นน่ะโอ้โห ตรงนี้มืดๆนะครับผมปล่อยไปครับผม
前方に魚雷を確認。発艦完了したわよ。援護射撃をお願いする。
และเล็งที่ ที่อีกรอบเมื่อกี้แปะไฟเป็นที่เรียบร้อยนะ
発艦完了したわよ。
หัวกลับหน่อยเล็กน้อยครับผมและก็ อู้โดนมาได้โดนทะลุมาครับผมไม่เป็นไรครับแล้วก็ยิงไปแปะไฟอีกรอบนึงครับผมเข้าเจ็ดลูก สองไฟแล้วริ้ว
主砲発射。
この一投、
แต่ยังจะโดนเรืออูซ้ำอีกผมยิงเข้าไปโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเก็บไปครับผมมิชิเรียวลำที่สองนะ
息吹の高値にかけて。敵戦艦を撃沈したわ。
ใครชนกับผมอ๋อดิมิทรีโอเค เล็งไปที่ลำอีกลำหนึ่งครับผมดิมิทรีนะแล้วก็เดี๋ยวระวังเรืออูเลย ตอนนี้ดูจากมุมนั้นน่าจะตรงข้างๆสโมกตรงนู้นนะผม แล้วก็เล็งแล้วก็เก็บนะผม ได้สองลูกติดไฟอีกหนึ่งนะ โอ้ผมเห็นแล้วเรืออูเนี่ยน่าจะอยู่ข้างๆนะผมเนี่ยตรงเนี้ยตรงข้างๆกับดิมิทรีแล้วผม และเรืออูเราโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้เราเล็งที่ดิมิทรีซ้ำไปอีกลูกซาโวหนึ่ง
この一投、
เหลือใส่เราครับ
息吹の高値にかけて。
แต่เราใช้เอช อี ก็เก็บเป็นอีกลำเป็นสามลำแล้ว ห้าหมื่น damage แล้วผมสามลำเป็นที่เรียบร้อยนะ
優勢よ。油断はしないようにね。
อ่าประมาณนี้ครับผมผมเล็งไว้ประมาณนี้นะสำหรับเรือ submarine แต่ว่า แม่เขาน่าจะอยู่ซ้ายเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ซ้ายอีกหน่อยฮะ โซนไว้ก่อนนะผมตอนนี้ไฮโดรเราคูดาวอยู่นะ เล็งที่สโมยังไม่ยิงนะผมไว้ก่อนนะ ดูลายต่อครับผมช่วยเพื่อนหน่อย ตรงนี้อิสโมะหันหลังให้แล้วผมเปิดฉากไปแล้ว เจอแล้วผม แม่ออกจากระยะ ได้สองลูกครับผม ได้แค่สองลูกครับไม่ติดไฟด้วย ทำไปอีกซาโวหนึ่งฮะ ปรับเล็งซ้ายเขาไม่ได้เลี้ยวซ้ายมาขนาดนั้นนะเขาขับตรงนะผมก็เลย ยิงโดนนะแต่ไม่ฮิตนะแล้วก็ไม่ติดไฟด้วย อันนี้กระจายเหลือเกินนะผมก็ยังไม่ฮิตนะผม ยังไม่เพนเลย จัดไปอีกทีนึงครับผม เล็งเรื่อยๆอิสโมะเล็งไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ อ่ามาล่า submarine สักเล็กน้อยครับผม ได้สามลูกครับผมเพนสามลูกแล้ว ปั๊บไปอันนี้ อูซาโว อืม ปั๊บโดนแค่สองเท่านั้นและฟรองเดอร์กับชิกิชิมะแล้วก็โดนเก็บโอ้โห คือเรืออูอยู่ตรงนี้แหละแต่ผมหายไม่เจอนะผม ได้สี่ลูกกับไฟหนึ่งนะ คือตอนนี้ถ้าหากเรืออูหันหัวกลับมาเพื่อล่าผมนี่ก็คือ ผมจะเปิดไฮโดรสวนนะแต่ตอนนี้เขายังอยู่ อ่าอยู่ตรงนั้นผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วแต่อันเนี้ย นี่แหละ
前方に魚雷を確認。
นั่นนั่นนั่น ไปเลยครับ
敵巡洋艦を発見したわ。警戒レーダーを使用するわ。左舷に魚雷を確認。
แล้วเหมือนจะ ไม่ได้ปิงมานะ
回避よ。
ยิงตอมาเฉยไม่ได้ไม่ได้ปิงตอก็เลยอยู่ใต้น้ำไปฮะ โอเคกลับไปเล็งที่อิซึโมะอีกรอบครับผม
敵駆逐艦を発見したわ。
และ ซ้ำไปฮะ
主砲発射。
เอช อี ล้วนๆนะ
この一投、
โอ้ตรงนี้ถ้าโดนนี่น่าจะได้ลาดไหมเนี่ยและได้ลาดนะผมลูกเดียวเท่านั้นลาดเลยครับผม
息吹の高音にかけて。敵戦艦を撃沈したわ。
สี่ลำแล้วนะ เอาละมาดูรูปแมปนะครับผมฝั่งเรานะครับผม ตรงนั้นมีแค่คอแซกแล้วก็เรืออู กับเคียซากแล้วก็อะไรเวเนเซียนะครับผม ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามมีทั้งบิสมาร์ครีพับลิกแล้วก็ อ่าโยชิโนะแล้วก็คังเงโร่ตอนนี้เรืออูโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้ว
全艦、目標に攻撃を集中するわよ。
แต่มัน cooldown อยู่ครับผม ทุกคน ได้แล้ว ผมทำอะไรได้ครับผมทำอะไรไม่ได้เลยฮะ
敵空母を発見したわ。
แม่ ดาวมายังไม่อยากยังไม่อยากยังไม่อยากทิ้งครับผม เผื่อเผื่อครับผม เผื่อมีรอยน้ำมันนะไม่มีแน่นอนนะเขาต้องกด R ใส่ตรงนี้เขาหนีนะครับผม
敵戦艦を発見したわ。
อ่าในระยะเนี่ยมีทั้ง Republic แล้วก็อ่า Immerman เอา Immerman หายพอดีคือผมจะยิง ซี วี แหละ ตอนนี้เล็ง Republic ก็แล้วก็แล้วกันครับ ยิงกันสองลำกล้องข้างหน้ายิงไปครับ และอีกสองแท่นหลังอะตามไปที่ ซี วี โดนสวนมาครับผมเดี๋ยวหลบได้ครับผม ฝั่งนั้นไม่มี R นะ โดนน้ำท่วมไปด้วยครับผม ยิงโดนเยอะครับผมทุกลำเลยนะแต่ว่าไม่ฮิตเลยครับผม
攻撃開始。
อ่าได้ได้มาแล้วสามลูก อ้าวแล้ว
こちらが優勢よ。
รีพับลิกตายไปแล้ว
油断はしないよ。
โดนยิงเข้ามาหนึ่งหมื่นโอ้โหจุกๆหน่อย ตอนนี้ ฝั่งนั้นได้ capacity หมดครับผมออกซิเจนหมดต้องขึ้นมานะ แบตเตอรี่หมดแล้ว และผมก็ต้องมาเจอกับบิสมาร์คครับผม ตรงเนี้ยมีสถานการณ์สถานการณ์เนี้ยผมมีทางเลือกอยู่ว่าจะเลี้ยวซ้ายครับผมเพื่อ หลีกเลี่ยงการปะทะหรือจะเลี้ยวขวานะครับผม เพื่อที่จะต่อสู้ครับนี้ผมเลือกที่จะเลี้ยวขวานะ คือจะสู้เลย แล้วก็ อ่าเลี้ยวขวายาวๆวนกลับเลยหันหัวกลับเลย ก็เล็งเผื่อมาไว้ด้วยอะ เล็งกันหน้ายิงไปครับผม ยิงต่อด้วยอืม และซาโวนี้ ตุ่มมะอือหือเต็มเต็มซิกทาเดล หมื่นหก แทบ แทบตายไม่เป็นไร ทำเข้าไปซาโวหนึ่งอีกซาโวใส่ไปครับผม หกลูกครับผมเพนหกลูกนะ secondary ยังยิงมาเรื่อยๆอยู่เราก็ถอยมาเลยครับผม ผมถอยมาเลยนะ อ่าดูซาโวตอนนี้เป็นเป็น เอ พี แล้ว ได้ห้าพันกว่าๆนะผม
背水の陣、
อ่าแล้วเรืออูว่าผมโดนอดิเคียสจัดการไปครับ
望むところです。
เหมือนฝั่งนั้นก็เปิดนะผมบิสมาร์คเปิดไฮโดไว้อะ ก็เลยรู้ว่าผมว่าผมยิงต่อไป
敵戦艦を発見したわ。
ยิงไปนิดหน่อยเป็นตอนนี้เป็นเป็น เอช อี นะพอดีหาแนวตั้งก็เลยใช้ เอช อี แทนนะครับผม
敵駆逐艦を発見したわ。
ได้ห้าลูกไฟสาม
この一投、
ไม่มีอาร์ ใช่ไหม
息吹の高音にかけて。
ไม่มีอาร์ เนาะเออเรียบร้อยครับผม อาร์เคนเลยอะ
敵戦艦を撃沈したわ。
อาร์เคนแต่ยังไม่แสนหนึ่งเลย
こちらが優勢よ。油断はしないようにね。観測機を発艦させたわ。
เล็งไปที่อิมแมนนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราล่า ซี วี ส่วน ดีๆไปไปคนล่าไปครับผม โดนหนึ่งครับผมแต่ไม่เพนนะ ดูผลงานแป๊บนึง แล้วก็โดนสี่ลูกแต่ก็ยังไม่เพนเหมือนเดิม งงเลยอะ ยิงไปครับผมอุยซาโวอีกรอบนึง จะได้เท่าไหร่กันนะ ได้ได้มาแล้วผมสองลูกครับผม ได้สี่ลูกและก็ได้ไฟมาครับผมฝั่งนั้นไม่มี อาร์ ด้วยนะ แต่ว่าไฟเนี่ยติดแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ซาโวเมื่อกี้ไม่โดนนะผมแล้วก็ยิงซ้ำอีกซาโวหนึ่งไปฮะ ตรงนี้เคียวซาครับผม สู้กับคังเงโร่ครับผมแล้วก็ น่าจะมีปัญหาและเคียวซาเลือดเหลือนิดเดียวแล้ว วันนี้โดนสองลูกได้ไฟอีกหนึ่งครับผม มี อาร์ ไหม ยังไม่มี อาร์ ครับผม ก็ได้ damage ไฟไปเล็กๆน้อยๆนะ เจอสากโดนคาริโร่เก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่างนี้ก็ปล่อยให้ดิมิทรีกับอ่าอาเดเคียจัดการคาริโร่ไป แล้วเราแล้วเราครับผมผมกับเอ่อฮอเนี่ยเดี๋ยวจะล่าซีวีอะ อ๋อจะคิดบอมมา แล้วก็เดี๋ยวออกขวาเลย
火災発生。
โอ้โดนหนักหน่อย
直ちに消火を。
กด R ไปครับ
対応完了したわよ。
ดูฮอนิดนึงนะมาช่วยครับผมแล่นเข้ามาติดช่วยอยู่หน่อยนึง ดูว่าผมคาริโร่ก็โดนกวดนะ ในขณะเดียวกันเราก็โดนกวดเหมือนกันอ่ะแล้วก็ ดูไปครับผม
指定座標に進路を変更よ。
背水の陣、
โอ้โดนอีกแล้ว
火災発生。
หกพันเก้า
直ちに
望むところです。
ร้อย เลือดนี้ แดงแดงแล้วดิ แดงจะหมดเนี่ย ไปติดอีกต่างหาก ต้องหาให้เจอครับผมหาให้เร็วเลย โมแมนนี่ระยะถ้าหากอัพมานี่ ก็อยู่ที่สิบเอ็ด อ่า อย่างเงี้ยผมเห็นเก้า เก้าเนี่ยก็น่าจะสิบเอ็ดนะผม เดี๋ยวใส่ครับผม อย่างน้อยโดนยอมโดนหนึ่งลูก แล้วโดนหนึ่งลูกจริงๆนะผมแค่พันหนึ่งร้อยนะ ตกโดนเมนกันแหละ เดี๋ยวตามครับผมเดี๋ยวตามเครื่องบินเลย ไม่งั้นตายแน่ๆผมกดฮิวมามีฮิวกดฮิวเลย ลูกนี้อย่างน้อยขอเบาๆ
火災発生。
โอ้โห
直ちに消火を。
ถ้าไม่ฮิวเมื่อกี้ตายนะน่ะ
対応完了したわよ。
แล้วอาร์ ก็มาก็กด อาร์ ไปด้วยครับ ระหว่างนี้ผมกำลังสู้กับอิมแมนฝั่ง อังเกโลก็โดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผม
指揮官、戦闘終了まで残りごふんよ。
มาช่วยนะครับผม
少し踏ん張りを。
เล็งไปแล้วผม
援護射撃をお願いするわ。
อิมแมนนะ ก็แล่นใส่ซีวีเอแล่นใส่เครื่องบินอีกรอบนึง ไม่โดนสุดยอดครับผม ได้หกลูกนะ ผมเล็งต่ำๆหน่อยให้มันตกแถวข้างๆข้างๆครับผมข้างๆ ไม่ขอสูงครับผมสูงนี่มันห้าสิบมม แต่ฟ้าห้าสิบนี้ เอช อี เจาะไม่ได้นะผมของซาโอะนะ
この一投、息吹の高音にかけて。
แล้วก็ เก็บได้ครับผมได้เป็นลำที่หกนะครับผมก็ ถือว่า ได้ครับผม
これしきの手前、
หนึ่งแสนเจ็ดพันนะก็
褒められるほどではございません。
ยาวๆผมคลิปนี้ ไม่ได้มากครับผมไล่เก็บไล่เก็บแนวหน้าอย่างเดียวครับผมโอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะผมไว้เจอกันในคราวหน้านะ ก็ request ได้ครับผมแต่ถ้าลำไหนที่ไม่มีก็ต้องขออภัยนะเดี๋ยวไว้จะ หามาลงให้แหละ เจอกันครับ